สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเราได้รับฟังเรื่องราวของคืนที่มืดมิดที่สุดไปแล้ว วันนี้นะครับเราจะมารับฟังเรื่องราวของวันที่สว่างที่สุดกันบ้าง วันที่ทุกอย่างสดใสไปหมด ซึ่งเราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ กลับไปดู Blackest Night ก่อนครับผม หากใครยังไม่ได้ดูค่ำคืนที่มืดมิดค่ำคืนที่ดำมืดที่สุดนะครับ กลับไปดูก่อนเลยครับ ไม่งั้นเราจะดูกันไม่รู้เรื่องครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งมันยาวมากๆครับไอสองเหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่ามันยาวสุดๆครับผม ดูกันนี่อย่างกับดูหนังเรื่องนึงเลย ให้เวลากลับไปกด สาม สอง หนึ่ง เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นดู Blackest Night กันมาหมดแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มฟัง Brightest Day กันเนี่ย มาฟังกิจกรรมกันก่อนครับผม คือตอนนี้นะครับ ผมได้เอาดาบ Star Wars มาแจก สอง อันครับผม Lightsaber สอง อันเนี้ยจะแจกให้ท่านผู้ชม สอง ท่านผู้โชคดีครับ โดยสีฟ้านั้นกฎกติกาการร่วมสนุกก็คือไปกดไลค์แฟนเพจรายการใหม่ของเรา ซึ่งก็คือ ASKTERDAY นั่นเองครับผม ส่วนไอสีแดงนะครับ คือไปกด Subscribe รายการใหม่ของเรานั่นเอง และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว มาเริ่มฟังเรื่องราวของวันที่สว่างที่สุดกันเลยดีกว่า เหตุการณ์นั้นสืบเนื่องต่อมาจาก Blackest Night ที่แหวนสีดำนั้นได้มาถึงจักรวาล เป้าหมายของมันนั้นคือการทำลายทุกชีวิตในจักรวาลนี้ Black Lantern นั้นได้ชุบชีวิตฮีโร่ขึ้นมาให้กลายเป็นกองทัพสีดำอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ Black Lantern ก็นำกองทัพแห่งความตายสู้กับเหล่าคนเป็นครับ ซึ่งแผนการใหญ่สุดของมันเนี่ยคือปลุกพลังแห่งชีวิต พลังที่เป็นต้นกำเนิดทุกชีวิตในจักรวาลขึ้นมา แต่เมื่อมันปลุกขึ้นมาครับ พลังแห่งชีวิตนั้นกลับโต้กลับด้วยการเปลี่ยนไอ้พวกซอมบี้ที่มันปลุกขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนฮีโร่ที่ตายไปแล้วให้กลายเป็น White Lantern ครับผม หลังจากนั้น White Lantern นั้นก็รวมพลังกันจัดการ Black Lantern ลงได้ครับ แต่ถ้าว่าเรื่องราวยังไม่จบสิครับ หลังจากที่จัดการ Black Lantern เสร็จแล้วเนี่ยจู่ๆก็ปรากฏตะเกียง White Lantern ขึ้นมาบนโลกครับผม แต่ไม่มีใครนั้นสามารถขยับตะเกียงนั้นได้เลย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพลังของ White Lantern นั้นพลังของ The Entity ได้คืนชีพให้กับคน สิบสอง คน สิบสอง คนนั้นประกอบไปด้วยอควาแมน กัปตันบูเบอแรง ฮอกหรือแฮงฮอล ฮอกเกิล ฮอกแมน เจด มาเทียนแมนฮันเตอร์ แม็กเวลลอร์ด โอซิลิส รีเวิร์สแฟต ลอนนี่เลมอน และคนที่สำคัญที่สุด บอสตันแบนหรือว่าเดดแมนนั่นเองครับผม แต่ทำไมล่ะ ทำไมคนพวกนี้ถูกคืนชีพขึ้นมา มันมีเป้าหมายอะไรอยู่กันแน่ โอ้ นี่คือวันใหม่สินะ หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาเนี่ย มันคงเรียกได้ว่าวันนี้มันสว่างที่สุดเลยแหละ ไม่หรอก ฉันไม่ชัวร์กับเรื่องนี้นะสิ ในตอนนี้เดดแมนนั้นได้มายืนอยู่หน้าหลุมศพของตัวเอง ชื่อของฉันคือบอสตันแบน ฉันเป็นนักกายกรรม ฉันถูกยิงในขณะที่ฉันกำลังโชว์กายกรรมเสี่ยงตายอยู่ แต่กระสุนนัดนั้นน่ะมันไม่ได้ฆ่าฉันหรอก ตอนที่ฉันตกลงมาต่างหาก นั่นแหละเป็นตอนที่ฉันเสียชีวิตลง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ย ฉันน่ะยังคงติดอยู่ในโลกใบนี้ ติดอยู่ในโลกใบนี้อย่างตลอดกาลเลยแหละ ฉันมีหน้าที่คอยช่วยคนอื่น แต่ทว่าไม่มีใครเห็นหรือได้ยินฉันหรอก ฉันน่ะต้องเข้าไปในร่างคนอื่น และใช้ร่างนั้นทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดผลดี พวกเขาน่ะเรียกฉันว่าเดดแมน แต่ทว่าตอนเนี้ยเดดแมนได้จากไปแล้ว จากไปในแสงสว่างนั้นสินะ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว แต่ฉันไม่มีบ้านไม่มีงาน แถมกูยังหิวอีก ฉันไม่รู้เลยว่าฉันต้องไปไหนกันแน่เนี่ย ฉันต้องทำอะไรกันบ้าง แต่มันก็สมควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ตอนฉันมีชีวิตน่ะ ฉันทำตัวแบบโคตรแย่เลย ฉันไม่เคยแคร์อะไรเกี่ยวกับชีวิต จนกระทั่งฉันเสียมันไป โอ้เจ้านกน้อยไม่น่าเลย ในตอนนั้นเองบอสซันแบนของเรานั้นได้เจอนกตกมาตายครับผมเขาก็หยิบนกขึ้นมา แต่ในจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีแสงสีขาวเกิดขึ้นที่มือเขา จงมีชีวิต และทันใดนั้นเองเจ้านกน้อยตัวนั้นก็มีชีวิตขึ้นมาครับผม หลังจากที่แสงสีขาวได้ช่วยชีวิตนกตัวนั้นเอาไว้ ก็เกิดแสงสีขาวนั้น เกิดท่วมตัวบอสซันแบนขึ้นมาบอสซันแบนแห่งโลก ช่วยฉันด้วย จากนั้นบอสซันแบนก็หายไปพร้อมกับแสงสีขาวครับผม หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่อควาแมนที่กำลังคุยกับเมราอยู่ครับ แต่ในตอนนั้นเองบอสซันแบนก็ได้ไปโผล่ตรงนั้นครับผม นี่มาอะไรกันแน่เนี่ยนั่นมันใครกันแน่นะอควาแมนเหรอ เขามาที่นี่ทำไมเนี่ย แต่ทำไมกูมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย จากนั้นนะครับแสงสีขาวก็พาบอสซันแบนนั้นหายไปกับแสงแสงนั้นอีกรอบ ในตอนนี้นั้นแสงสีขาวได้พาบอสซันแบนมายังที่แห่งหนึ่ง โอ้ไม่จริงนะแม่งข่าวร้ายชัดๆเลย ฉันรู้จักชายคนนี้ทำไมแสงสีขาวนั้น ต้องเลือกไอ้คนโรคจิตจากศตวรรษที่ ยี่สิบห้า มาด้วยเนี่ย เพราะคนที่เขายืนมองอยู่นั้นก็คือ Reverse Flash นั่นเองครับผม หลังจากนั้นนะครับแสงสีขาวก็ได้พาบอสซันแบนมาดูฮอกแมนกับฮอกเกิลที่กำลังพลอดรักกันอยู่ โอ้ยี่จากนั้นนะครับแสงสีขาวก็พาเขาหายไปอีกรอบนึงครับผม คราวนี้นะครับดูเหมือนบอสซันจะเซอร์ไพรส์เล็กน้อยฮะ โอ้โห แสงสีขาวมันแบบมีเซอร์ไพรส์นะเนี่ย ตอนนี้นั้นบอสซันแบนกำลังมุ่งหน้าที่ดาวอังคารครับผม แต่เขาอยู่บนอวกาศได้โดยไม่ต้องใส่ชุดอะไรเลย เขาหายใจบนอวกาศได้ได้ไงเนี่ย พลังแห่งแสงสีขาวมันช่างเซอร์ไพรส์จริงๆเลย ที่นี่คือบ้านของจอห์นโจนส์สินะ โอ้ ดูเหมือนว่ามีแขกสองคนมาเยี่ยมนะ จากนั้นแสงสีขาวก็พาบอสซันแบนนั้นไปไกลกว่าเดิมอีกครับ ตอนนี้มาโผล่ที่ โอ อาร์ ฐานทัพหลักของกรีนแลนเทิร์นนั่นเอง บอสซันแบนนั้นโผล่มาดูเจดกำลังฝึกซ้อมอยู่ หลังจากนั้นนะครับแสงสีขาวก็พาบอสซันกลับไปที่โลกไปหาไฟเออร์สตอมโอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูสิทุกๆคนที่มันกลับมามีชีวิตนะบางคนก็เป็นโจร บางคนก็เป็นฆาตกร บางคนตายซะยังดีกว่ามีชีวิตเลย จากนั้นบอสซันแบนนั้นก็วาร์ปไปอีกรอบครับผม บอสซันแบนคราวนี้นั้นไปโผล่ในทะเลทรายครับ โอ้นั่นมันโอซิริสนี่นะ ที่นี่มันช่างร้อนจริงๆเลย ฉันเกือบลืมไปแล้วว่าฉันเกลียดความร้อนขนาดไหนเนี่ย และในตอนนั้นเองครับ ดูเหมือนว่าการเดินทางของบอสซันแบนนั้นยังไม่จบลงครับ เขาวาร์ปไปต่ออีกแล้วครับผม คราวนี้มาโผล่ที่ฮอกกับโดมที่กำลังช่วยกันจับคนร้ายอยู่ แหมฉันมาได้ทันเวลาพอดีเลยฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแสงสีขาวนั้นนำพาบอสซันแบนไปหาผู้ที่ถูกนำกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย และในตอนนี้นะครับบอสซันแบนก็ได้วาร์ปมายังสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็คือสตาร์ซิตี้นั่นเองครับผม เมืองของกรีนแอโร่นั่นเองครับ แต่ในตอนนี้เมืองเมืองนี้ถูกพังราบเป็นหน้ากองไปเลย ในตอนนี้นั้นเมืองเมืองนี้นั้นเหลือเพียงเศษซาก ซึ่งบอสซันแบนก็ไม่เข้าใจนะครับ แหวนจะพาเข้ามาที่นี่ทำไมเนี่ยทันใดนั้นเองครับแหวนก็ได้พูดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งบอสซันแบนแห่งโลก ช่วยฉันด้วย ช่วยพวกเขาด้วย ในตอนนั้นเองได้มีภาพนิมิตของผู้คนที่ถูกนำกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลั่งไหลเข้ามาในหัวบอสซันเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นในไม่กี่อึดใจครับผม เมืองที่เหลือแต่เศษซากและเถ้าถ่าน ได้มีต้นไม้นั้นผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ บอสซันก็งงฮะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ในตอนนี้นะครับเศษซากเมืองที่ถูกทำลาย ทุกอาณาเขตที่ถูกทำลายไปนั้น ถูกเติมเต็มไปด้วยต้นไม้หมดแล้ว นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วแกเป็นใครเนี่ย ใครกำลังพูดกับฉันอยู่ แกต้องการอะไร ทำไมทุกคนที่ถูกคืนชีพมามีแค่ฉันคนเดียวที่ยังมีแหวนอยู่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทันใดนั้นเองครับแหวนสีขาวก็ได้พูดขึ้นมาอีกรอบบอสซันแบนแห่งโลกอะไรอีกล่ะแกต้องการอะไรจากฉันแกนำฉันกลับมามีชีวิตอีกทำไมช่วยฉันให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะช่วยฉันใช้ชีวิตเรื่องราวนั้นติดตามได้ใน part ต่อไปครับผมแต่เรื่องราว Brightest Day เนี่ยไม่ได้เป็น part หนึ่ง part สองเรียงกันไปแบบนี้นะครับผมจะทำเป็นเรื่องราวให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายกว่านั้นครับผมคือไอ้แสงสีขาวเนี่ยมันจะให้ภารกิจอีฮีโร่ที่มันคืนชีพมาทุกตัวไปทำครับผมโดยเราจะทำหนึ่งคลิปก็คือหนึ่งคนครับซึ่งความยาวมันจะไม่เท่ากันครับบางคลิปอาจจะแบบล่อไปยี่สิบนาทีเลยบางคลิปอาจจะแบบแป๊บเดียวก็ได้ครับเหมือนแต่ละคนมีภารกิจไม่เท่ากันครับผมแต่คือถ้าเอามาอ่านแบบอ่านเป็น part part ไปอย่างเงี้ยมันจะดูไม่รู้เรื่องครับเพราะแบบอีกหน่อยก็ตัดไปส่วนของอีนี่อีนี่หน้านึงก็เปลี่ยนละแบบหน้านี้ของตัวนี้อีกหน้านึงก็ของตัวหนึ่งเราเลยเปลี่ยนครับผมเป็น part หนึ่งก็ของหนึ่งคนไปเลยและเราจะมี part สุดท้ายนะครับเป็น part ที่แบบเป็นเหตุการณ์สรุปครับผมเหมือนแบบหลังจากทุกคนทำภารกิจแล้วภารกิจนั้นทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้ครับและคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแบบปูทางไปสู่การทำภารกิจต่างๆของฮีโร่แต่ละตัวนะครับผมซึ่งไอ้บอสตันเนี่ยจะอยู่ในคลิปสุดท้ายเลยครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปปูทางครับผมเราจะใบ้ให้กันก่อนนิดนึงว่าไอ้บอสตันแบรนด์หรือว่าเดดแมนนะครับมันสำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ฮะและต้องบอกเลยครับถ้าผู้ชมนั้นควรดูอีเวนต์นี้อย่างมากครับผมดูจบแล้วเนี่ยผมอยากใช้ชีวิตขึ้นมาเลยอะแบบไอ้เหี้ยกูจะใช้ชีวิตให้คุ้มอะไรอย่างนี้เลยครับผมแบบดูแล้วเราจะรักชีวิตขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำทุกคนให้ดูอีเวนต์นี้ให้จบครับและหลายๆคนก็คงงงครับอ้าว Green Lantern หายไปไหนวะคือเนื้อเรื่องหลักของ Brightest Day เนี่ยไม่เกี่ยวกับ Green Lantern เลยครับผม Green Lantern จะมีเนื้อเรื่องแยกออกมาอีกอันหนึ่งคือ Brightest Day Green Lantern ครับซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยครับมันแบบแยกกันไปเลยอะไรอย่างนี้ครับผมและมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจของไอแสงสีขาวด้วยครับซึ่งไอส่วนของ Green Lantern นะครับจะมาหลังจากส่วนของเนื้อเรื่องหลักจบครับผมท่านผู้ชมที่เป็นแฟนพวก Lantern อะไรอย่างนี้นะครับต้องรอกันสักนิดสักหน่อยแล้วล่ะครับผมแต่เนื้อเรื่องหลักนั้นคุ้มค่าแก่การดูมากๆครับดูจบแล้วท่านผู้ชมนี่ไอ้เหี้ยกูรักชีวิตนี้กูจะใช้ชีวิตให้คุ้มอะไรอย่างนี้เลยครับผมและวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วครับวันนี้เนื้อหานั้นไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นคลิปปูทางเฉยๆครับซึ่งอาจจะพูดยาวไปหน่อยก็ขอรบกวนหน่อยครับผมฟังด้วยครับมันจะเป็นอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับการดูอีเวนต์นี้นะครับและวันนี้หมดเวลาแล้วครับหากท่านผู้ชมนั้นต้องการอยากได้อีเวนต์ไหนอยากขออีเวนต์ไหนมาก็ขอกันมาได้ครับแต่ต้องบอกนะครับว่ามันทำตามไทม์ไลน์ครับผมขออีเวนต์นี้มาปุ๊บอ่าสมมติอีเวนต์นี้มันอยู่ตรงนี้ผมก็นึกออกได้เอ้ยกูลืมใส่อีเวนต์นี้ไปกูก็มาใส่ตรงที่มันตรงกับไทม์ไลน์นะครับไม่ใช่แบบขอ Secret War มาอย่างเงี้ยแม่งอีเวนต์ปัจจุบันอะห่างจากอีเวนต์ปัจจุบันอย่างแบบห่างจาก Avengers Disassemble เป็น สิบ สิบ อีเวนต์น่ะมึงจะเอามาให้ทำเลยมันก็ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมก็จะดูแบบนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วต้องบอกนะครับคือ Secret War เนี่ยมันก็สนุกครับผมแต่กว่าจะเป็น Secret War ได้เนี่ยเปิด Secret War มาเลยท่านผู้ชมอ่ะผมรับประกันเลยดูไม่รู้เรื่องแน่นอนครับท่านผู้ชมนั้นต้องไปดูอีเวนต์แบบที่ทำไมมันถึงเกิด Secret War ได้ทำไมถึงเกิด Battle World ได้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งมันมีประมาณแบบโคตรนานนะดูแบบคือไอเรื่องที่จะปูทางไปสู่ Secret War เนี่ยแม่งยาวกว่า Secret War ครับแม่งยาวแบบ ยี่สิบ เล่ม สามสิบ เล่มอย่างเงี้ย เราต้องแบบค่อยๆดูกันไปนะครับ ใจเย็นๆกันก่อนครับผม อย่าเพิ่งรีบครับ ได้ดูแน่นอนครับ ทุกอีเวนท์ที่ขอมาเนี่ย Spider-Verse อะไรพวกเนี้ยได้ดูหมดครับผม แต่รอกันหน่อยนะครับ ค่อยๆดูกันไป เราจะได้ดูกันเป็นแบบเนื้อเรื่องครับผม จะท่านผู้ชมนั้นจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องต่างๆ แบบเป็นขั้นเป็นตอน เป็นขั้นเป็นตอนไป จะได้แบบไม่งงครับ ไม่ต้องมาถามอะไรกันมากมาย เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ คือเอาง่ายๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ได้ดูทุกคนแน่นอน ได้ดูครบแน่นอนครับผม โอ้โห วันนี้บ่นมานานเลยครับผม บ่นยาวกันมาเลย วันนี้ก็คงต้องหมดเวลาแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้รายการเราด้วย เป็นการสนับสนุนรายการเรานะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน